Omelet Kids Club คลิปนี้มีแต่ผี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่ช่อง Omelet Kids Club นะคะ วันนี้เรามา
นี่เรามาเที่ยวที่ซีคอนบางแคนะครับเมื่อกี้เราไปถามที่พนักงานสุดหล่อมานะครับ อยู่โรงพยาบาลนะหน้าตาดีมากแม่อู้เลยไปหลอกถามมันเขาหล่อนะครับ ผมรู้ทันนะ วันนี้แต่เขาเขาบอกมาว่าตึกเขียวนี่โหดสุด
ใช่
เดี๋ยวให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเข้าไป น่าจะถ่ายคลิปไม่ได้นะ คนละร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับ มันมีทั้งหมดสิบบ้านเลยนะ มีบ้านอะไรจอมขมังเวทโรงพยาบาล มีป่าช้าสังคมนะ
เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
ไปเราไปลองซื้อตั๋วกันก่อน
ไป ซื้อตั๋วกันเร็วเชเข้าเข้ากันได้ใช่ไหมสองคน
แม่อูแม่อูอะไรติดฟันหนูไหมอ่ะ
เออเออไปเร็วไปไปได้แล้วลูกไป
แม่อูอะไรติดมีอะไรติดฟันหนูไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ มีแต่เหงือกกับฟันค่ะ
แม่อู
มีเหงือกกับฟันติดอยู่
ฮะมันก็มีเหงือกนี่ไง
<laughs> ก็ใช่ไง
มันก็มีฟัน
ก็เธอถามฉันว่าอะไรติดฟันใช่ไหม ฉันก็บอกเธอว่ามีเหงือกกับฟัน
ก็นั้นไง
เออ นั่นแหละ
มันมีมันมีมันมีอะไรติดอยู่ข้างใน
ก็เหงือกไง
โอ้
ไป เดี๋ยวจะให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะคะ เข้ากันแค่สองคนนะ แม่อุกับพ่อเอ็มจะไม่เข้าไปนะคะ เพราะว่าเสียดายเงิน
คืออาหารมันคืออาหารที่กิน
โอเค ยังไม่จบอีกเหรอ ไป นี่ พี่ป๋องนะคะ ตึกล้างเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเล่าเล่นหลอนป๋องการพิมพ์
พ่อเอ็มอยู่ไหนอะพ่อเอ็มอะ
วัดเดอะช็อค
ไม่รู้เขาเขาให้ถ่ายวิดีโอได้นะ
ที่ เข้าไปได้เหรอ
อ๋อห้ามห้ามถ่ายวิดีโอ
ก็ครั้งที่แล้วเราก็ถ่าย
อันนี้แค่นะห้ามถ่ายวิดีโอเลย รอบแล้วเขาบอกห้ามเปิดไฟ
เอาเหรอ ห้ามเลยนะ
ลองลองถามดู
ถ่ายคลิปได้ไหม
เดี๋ยวจะลองถามเขาดูนะไม่รู้จะลองถามว่าถ้าเหมาเลยอ่ะ แล้วดูหลายๆคนได้ไหม
เออ ดูสี่คนอ่ะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเงี้ยได้
แบ่งแบ่งกัน แบ่ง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 กันดู
อ่า ตรงนี้อะไรคะ ไป ชี้ชี้เลย ชี้เลย
อันนี้ อันนี้ What the shock อันนี้คือมาลงกองเกงมาลงกองเกงเลยคือ
นี่นะคะ มาลองกองเก่งของเขานะคะ มีตุ๊กแก
ตอนตอนเด็กอะหนูหนูเต้นมาลงกองเกงแบบนะ
เออ สมัยเด็กไง แล้วก็นี่นะคะ สถานี เยอะแยะไปหมดเลยใครเคยมาแล้วบ้างคะ
โอ้โห ไม่ดูจริงเลย
ใครมาแล้วบ้าง แม่อูเพิ่งมาครั้งแรก พี่ป๋องไง
ไม่รู้ แล้วทำไมถึงต้องเอาเขา
พี่ป๋อง ก็เขาเป็นเจ้าของเดอะช็อคไงเธอ
ดูแล้วทุกมาก
หล่อไหมหล่อไหมพี่ป๋องหล่อไหม เขาแก่แล้วไง
ป๊าป๊าหลอกกว่า
เอาแน่นอนพ่อเธอเนี่ยนี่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 ใครนี่ นี่ใคร
ไม่รู้ ไม่รู้
อะดูดีๆใคร
ไม่รู้
พี่อะไร พี่อะไร
ไม่รู้
ดูดีๆ ใคร พี่อะไร พี่หาหล่อขนาดนี้ใคร
ไม่รู้
พี่หนุ่มอะไร
พี่หนุ่มกาชัย
เออ พี่หนุ่มกรรชัยไม่รู้จักได้ยังไงอะ
นี่หนุ่มกัญชัย
เออ พี่หนุ่มกรรชัยเขาเป็นเพื่อนกันลูกเขารุ่นเดียวกันแต่หน้าตาเขาแตกต่างกันมาก
พี่หนุ่มกัญชัย ไม่ไม่เหมือนนะพี่หนุ่มเลย ไม่มันมันมันไม่ค่อยเหมือน
รอรอสมัยหนึ่งไงไปไปดูไปไปดูข้างๆ
ไม่ตาหลอก
เธอก็อินกับพ่อเธอนั่นแหละ พ่อเธอสู้พี่ป๋องกับพี่หนุ่มไม่ได้หรอก ไปเร็ว
คือเข้าได้ทีละคนนะ ไม่ให้เข้าด้วยกันนะ
เอาเจ็ดร้อยเหรอ
ปลาซื้อสี่อันอะ มาไม่
อันนี้
ไม่
เอา
เจ็ดร้อยเหรอพ่อเอ็ม
ไม่ซื้อครบทุกหลังเลย
มาไม่เอาไปคน
เดี๋ยวฟ้าจะเข้ากับแม่อูหลังหนึ่งแล้วให้ออมเล็ตเข้าคนเดียวหลังหนึ่งอันนี้ อันนี้อย่าอันนี้อันนี้แม่อูเก็บไว้
แล้วหนูว่าหนูไม่เข้าเหรอ
ของที่ระลึกครับของที่ระลึกเดี๋ยวเข้ากับพี่ออมเล็ตไงพี่ออมเล็ตไงหลังเนี้ยเขาเปิดยังอะ
พ่อเอ็มพาแม่อูไปหลอนว้าย
ปลาต้องไป
พ่อเอ็มจะพาแม่อูไปดูผีสองคน โอ้โหพ่อเอ็มคิดอะไรกับแม่อูหรือเปล่าเนี่ย
โอ้หนูอยากอยู่กับ
<laughs> รวมเด็ดบอง
กับแม่อูหนูกลัว
กลัวอะไรอะปะเขาปิดแล้วมั้งพ่อเอ็ม
มันมันมีชื่อ
เขาเบรกหรือเปล่า พักบ่ายโมง
แม่อูพักบ้าน
เอาละพักบ้าน พักบ้านสิบห้านาทีกลับมาค่ะ ไปค่ะ อันนี้ลุงป๋องค่ะ
เวลาเนี่ย
อันนี้ตีหนึ่งเหรอพ่อเอ็ม
กี่โมงแล้วอะ
นี่พ่อเอ็มจะสิบหกแล้ว
โอ้ อ๋อหมดแล้ว
ฮะ
หมดรอบแล้ว
ก็นี่ไง
เหลือแต่บ้านจอมขมังเวท
แล้วปาซื้อไปได้ยังไง
ไม่รู้
เอาไปคืนเลย
ไม่อันนี้ได้อันนี้อันนี้ทันอยู่อันนี้อยู่หนูไปโรงพยาบาลก่อน
โอ้พ่อเอ็ม แล้วนี่เราดูอะไรได้บ้างเนี่ย
ไม่เป็นไรไปลงมา
ขอดูเวลากี่โมง
จะสิบจะสี่โมงแล้ว
ไปพาไปเข้าโรงพยาบาลผีก่อน
แล้วเข้าได้กี่คน
โอ้ตึกหลอนหมดแล้ว
ให้มาวันอื่นได้ไหมอะ
ได้พาลูกไปตึกหลอนก่อน
ไม่พ่อเอ็มใช้วันอื่นได้ไหมอะ
ไม่ได้ มันหมดวันไหนก็ไม่รู้
เอาถามเขาสิ
พี่เด็กให้หนูจับมือ
ถ้ากลัวก็ไม่ต้องไป
จับ มันมีเชือกให้จับมือพี่หยด
ถ้ากลัวก็ไม่ต้องไป พ่อเอ็มได้เข้าไหมเนี่ย
เข้าดิ นี่เดี๋ยวเราเข้าโรงพยาบาลร้าน
แล้วแม่อูได้เข้าไหม
เดี๋ยวใครเข้ากับใคร
แล้วน้องอะ
น้องเข้าไปก่อนเลย
แล้วพ่อเอ็มไม่
รู้มาแล้วเข้าหลังไหนก็ได้ไม่เป็นไร
เอาเหรอ
นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่เขามา
ทำไมไม่เข้าไปกับคนเยอะๆล่ะป๊า
คนอื่นเรารอก่อน
หน้าตรงนู้นน่ะ
ไม่เอาอันนั้นมันไม่น่ากลัวหรอกป่าช้าอะไรก็ไม่รู้นี่โรงพยาบาลดีกว่าโรงพยาบาลยังไม่หมดเวลาเลย
เราก็มานั่งรอนะคะ นั่งรอก่อนเขาจะเปิดภายในอีกสิบนาทีนะคะ เราจะเข้าไป
สติกเกอร์เหรอ
ใช่
ขอ
เดี๋ยวให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเข้าไปก่อน
และนี่คือตำนานตึกหลอนนะครับ ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ นี่เป็นป๋องการพิมพ์นะครับเดี๋ยวจะให้
ปลาไม่เห็นมีชื่อเลย
ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเข้าไปนะครับ ผม
ทำไมปลาไม่เข้าด้วย
เข้าไปเลยนะครับก็จะเจอนะครับ
เข้าไปเลย
แต่เพิ่มไม่ได้ตามเข้าไปนะ เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายวีดีโอข้างใน
เอ้ยไปต่อแถวเลยลูก
เร็ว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 
ผีอะมาดูผีไปกับผีก็อุ่นใจ
เออ กลัวไหม
อันนี้เขาไม่ให้ถ่ายวีดีโอเลยใช่ไหมครับ
ไม่เอา
จับผีได้ไป
ที่เขาเพื่อจะแกล้งไปด้วย
ไปกับผีอุ่นใจ
คืออะไร
จับเชือกไปไงจะได้ไม่หลงกัน
กัน อ่า
เชือกไว้เลยครับ ห้ามปล่อยเชือกเด็ดขาด
ไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าตัวเราลูก
เอาแล้วรอบพิเศษไปกับผี
ไปกับผี
ไปกับผี
ผีคุ้มครอง เออเออ
ห้ามเปิดแฟลชเพราะว่าถ่าย
กลัวมากกลัวไหมลูกกลัวไหม
รู้จักเพื่อนเป็ดตลอด
ไม่กลัวเนี่ยหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วเหรอ
ไป เป็นไงบ้างฮะ
รู้จักเพื่อนเป็ดตลอดทาง
หลับตา อันนี้บอกหูจะแตก
หนูไม่หลับตาหนู
เอ๊ะ
ตาหนู
ตอนนี้ก็ยังเหลือตั๋วอีก
สามใบ
สองสามใบ เดี๋ยวจะให้
ซึ่งเราไม่มีเงินซื้อเราจะให้แจกคนละใบ
อ่า เข้าไปทีละคน เลือกเอาจะเอาหลังไหน
มันมีมันเหลือมันเหลือนี่ เหลือเมื่อกี้เราไปตึกแล้วแล้ว อันนี้มีบ้านจอมขมังเวทไหมโอ๊ค
เออ
แล้วก็มีโรงพยาบาลกองเธอนะแล้วก็มีวัดป่าช้าฝั่งทนแล้วก็มีคุณคุณยายสปีด
แต่มันมี
คุณยายสปีดด้วย
คนเดียวไปคนเดียวยายสปีดไหม
อ่ะ เล่นไหมจะเล่นไหม
หนูไม่ไปคนเดียว
อ่านั้นนั้นนั้นเฉลยไม่ต้องเล่นให้ออมเล็ตไปคนเดียวเราไปโรงพยาบาลล้างคนเดียว
ทำไมเราไม่ไปกับ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวให้ คลิปหน้าค่อยว่ากันคลิปนี้ยาวแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าดูแล้วกันว่าเอาเมล็ดไปคนเดียวจะเป็นยังไงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์
บอกแล้วคนนั้นเขาไม่กลัว
กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง
เราต้องไม่กลัว
Omelet Kids Club ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
หนูไม่ต้องไปก็ได้หนูไม่ต้องไปก็ได้หนูก็ไม่ต้องไปหนูอยู่คนไม่เอา ต้องไปคนเดียว คนอื่นเขามีเยอะแยะจับเชือกไป โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย